สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลักจะพาไปกินร้านบาร์บีคิวนะคะ ที่อยู่ในเมืองลองมอนต์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันน่ากินหรือเปล่านะคะ แล้วก็อร่อยไหมค่ะ ไปดูกันค่ะ
วันนี้นะคะลักนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับอาหารของอเมริกันค่ะ ซึ่งชื่อว่าบาร์บีคิวก็เพื่อนๆก็คงคุ้นหูนะคะว่าบาร์บีคิวเนี่ยเราก็ได้กินกันอยู่ประจำใช่ไหมคะแล้วพอลักมานะคะลักก็พอพูดคำว่าบาร์บีคิวนะคะลักก็นึกถึงเหมือนพวกเราเนี่ยค่ะ ที่มีเนื้อหมูไก่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเสียบไม้แล้วมีผัก มีสับปะรดนะคะ ที่พวกเรากินกันนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะ คนอเมริกันนะคะคำว่าบาร์บีคิวของเขานะคะ มันจะหมายรวมถึงซี่โครงหมูนะคะ หรือว่าเนื้อสเต็กไส้กรอกทั้งหลายเนี่ยค่ะด้วยนะคะ ซึ่งบาร์บีคิวซี่โครงหมูนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านเด็ดมากๆค่ะเพื่อนๆ ตั้งอยู่นะคะที่ลองมอนต์ในรัฐโคโลราโดค่ะ แล้วซี่โครงหมูของเขานะคะ อบด้วยไฟอ่อนจนเปื่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รมควันหอมมาก กระดูกรูดออกมานี่ง่ายดายมากๆเลยค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆนะคะ เหมือนยุคคาวบอยนะคะ แล้วก็ตกแต่งร้านได้น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะลาก็เลยสั่ง rib ค่ะ ทั้งหมูและเนื้อนะคะ มาลองชิมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขามีอาหารที่จานเคียงที่อร่อยมากๆด้วยค่ะเริ่มต้นกันด้วยมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเนี่ยก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ เขาปรุงมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีซอสอีกมากมายเลยนะคะ ซอสบาร์บีคิวของทางร้านนะคะ ซึ่งเป็น homemade นะคะ แล้วซอสบาร์บีคิวของคนอเมริกันนะคะ มีหลายรสชาติมากๆนะคะ วันนี้ลักหยิบมาลอง 4 รสชาติด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
Show the rib sticking out the side. I want that.
Yeah, I like fresh greens like that.
นี่คือควายนะ เป็นกระดูกควายนะทุกคน อุ้ยคือมันร่อนมากเลยนะทุกคน มันออกมาเลยอ่ะใส่กระเทียมพริกไทยนะแล้วก็เครื่องที่เขาใส่เนาะ ใส่กระเทียมฉุนมากทุกคน แซ่บแซ่บเดี๋ยวหั่นชิมให้ทุกคนดูอันหนึ่งนะคะ ไม่มีส้อม ลืมแกะส้อม นี่ เนื้อควายนะทุกคน ใหญ่มาก อร่อยมากเลย แต่เค็มไปนิดนึงนะ แล้วก็มีโคสลอนะทุกคน เปรี้ยวไปหน่อย แล้วก็อันนี้ มันเป็นก้อนแป้งนะ แล้วปรุงรส เหมือนมันมี มันอยู่ข้างในนะ มันบดอ่ะ แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ทอด เป็นเผ็ดๆนิดๆ อร่อย อร่อย แล้วก็มีขนมปังให้นะ
Cornbread.
เป็นขนมปังข้าวโพดเนาะ ปกติเขาก็คงกินกันเนยนะ เรากินเปล่าๆ อร่อยทุกคน เดี๋ยวมีหมูด้วยนะ เป็นหมูเนาะ มันมีติดมันอะอร่อยมาก อร่อยมาก Brisket. อร่อยมากเลยทุกคน Apple sauce. มันบด อร่อยมาก Show how to eat this.